ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูระบบกรองน้ำสำหรับบ้านเรือนนะครับ ตามบ้านเรือน ก็น้ำประปาที่เราใช้เนี่ย มันก็จะเป็นน้ำที่ผ่านการกรองโดยการประปานะ ก็จะมีการตกตะกอน inject พวกแพ็กพวกอัลลัมสารส้มอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็คลอรีนต่างๆเนี่ย แล้วก็ผ่าน sand filter อะไรพวกนี้มา แล้วก็ส่งมาให้เราใช้นะครับ เป็นน้ำเป็นน้ำประปาเนี่ย ก็ความสะอาดเนี่ยก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็ตามบ้านเรือนของเราเนี่ย ควรจะมีเป็นตัวชุดกรองนะครับ ที่ทำขึ้นมาต่างหากเนี่ย เดี๋ยวมาดูลายของมันนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นเป็นประปาขาเข้านะครับ inlet เข้ามา ก็จะมีเป็น ball valve เป็น block valve ปิดไว้ แล้วก็จะมีน้ำสำหรับเวลาใช้โดยที่ไม่ผ่านปั๊มนะครับ ก็น้ำค่อนข้างแรงครับประปาตรงนี้ที่บ้านใกล้กันประปาอยู่ก็อยู่ประมาณสองบาร์กว่าๆนะครับ เข้ามาก็จะผ่านตัวชุดฟิลเตอร์นี่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกรองหยาบนะครับ เป็นกรอง PP ครับ ก็ขนาดก็แล้วแต่ไมครอนนะครับ แล้วก็จะผ่านมาเป็นเรซินนะครับ เรซินก็จะกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ มี block valve ปิดหัวท้าย กรณีที่ฟิลเตอร์ตันหรือว่าเกิดการรั่วอะไรนะก็สามารถปิดแล้วก็เปิดบายพาสชุดนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาออกนะครับ เป็น outlet ก็จะมี pressure gauge วัดเหมือนกันนะครับ ประมาณสองบาร์ ทางด้านนี้เราก็ tap ออกมาแล้วก็เข้าตัวมี block valve อีกตัวหนึ่งแล้วก็ไป check valve เข้าไปรวมไปจอยกับตัว discharge ของปั๊มครับตัวนี้ครับ โดยปกติ block valve ควรจะอยู่ด้านด้านหน้าไอตัว check valve นะครับ แต่ว่าพื้นที่มันจำกัดแล้วก็ไม่อยากไปยุ่งอะไรกับมันมากก็เลยต่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ outlet อีกทางหนึ่งก็จะมาลงไปที่ ไปที่ตัวบ่อพักใต้ดินของผมจะเป็นบ่อบ่อใต้ดินทางด้านนี้นะครับครับ ก็จะมีเป็นเป็นวาล์วด้วยปิดตอนเผื่อลูกลอยรั่วหรือว่าเราไปต่างจังหวัดอะไรนานๆ ก็สามารถปิดได้นะครับป้องกัน อันนี้ก็จะเป็นชุดปั๊มที่ดูดจากบ่อใต้ดินเข้าบ้านนะครับ นี่ครับชุดก็จะประมาณนี้ อันนี้กรองนี้ติดมาประมาณสองเดือนแล้วครับ เดี๋ยวจะเปิดกรองตัวแรกให้ดูที่เป็น pre-filter ตัวนี้นะครับ ว่าจากที่มันขาวๆเลยเนี่ยเป็นเป็นกระดาษขาวๆเนี่ย หน้าตามันจะเป็นไงหลังจากผ่านไปแล้วสองเดือนครับ อันนี้เป็นน้ำจากประปานะครับ ไม่ใช่น้ำจากน้ำบาดาลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับนี่เป็นสภาพกรองนะครับ นี่ครับที่ผ่านไปแล้วประมาณสองเดือน จากที่ตัวกระดาษตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ก็ผ่านการใช้มาแล้วประมาณสองเดือน ดูนะครับ นี่นะครับ ติดมือเงี้ยเป็นเลื่อนๆนะครับ เห็นนะครับว่าน้ำประปาที่ที่เราใช้กันเนี่ย ก็ไม่ได้สะอาด อย่างที่เราคิดเสมอไปนะครับสำหรับตัวชุดกรองพวกนี้ก็เป็นราคาที่ไม่แพงนะครับไอตัว housing เนี่ยไอสีฟ้าเนี่ยที่ใส่กรองเนี่ย ก็อยู่ตกตัวประมาณสองร้อยกว่าบาทถึงสามร้อยแล้วแต่ร้านค้าที่ขายนะครับ ตัวชุดกรองข้างในเนี่ยก็ไม่แพงนะครับ ยี่สิบสามสิบบาทนะครับ ตามความละเอียดเลย ตัวนี้เป็นเรซินก็ คนก็อาจจะซื้อเป็นเรซินหรืออาจจะซื้อเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ มันมีหลายอย่าง มีคาร์บอนมีอะไรก็แล้วแต่เลือกใช้ให้ให้ตรงกับลักษณะการใช้ของเรานะครับ ส่วนพวกพวกก๊อกน้ำ Valve ต่างๆ หรือ pressure gauge อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ทุกคนครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราที่เราเพิ่มมานะครับ ครับ ก็อันนี้เป็นชุดเล็กนะครับที่ดีกว่าใช้ประปาโดยตรงนะครับ ผ่านตัวนี้ก็อุ่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่ได้ขายนะ ก็แนะนำได้ใช่ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้ามีเรื่องอะไรดีๆ หรือมีอะไรมารีวิวเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ ครับผมขอบคุณครับ